ครับผมสวัสดีครับพบกับผม Big Diy Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำนะครับ เป็น ตัวเช็คนะครับว่าสายขาดไม่ขาดนะครับ ของไฟ เอ ซี นะครับ หรือว่าสายสัญญาณนะครับผม จะได้รู้ว่าตรงไหนมันขาดจะได้ตัดต่อถูกจุดนะครับ ครับผม โดยใช้ ทรานซิสเตอร์นะครับ ซี หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับผม สองตัว ขามันก็จะเรียงกันนะครับ นับจากสายหนึ่ง B C A นะครับ ซ้ายไปขวานะครับ ก็มี R นะครับ สองตัวนะครับ แต่ของผมนี้มันเป็นตัว R ร้อยโอห์ม สองตัวนะครับ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับ คือมันหาไม่ได้นะครับ ก็ใช้ใช้ก่อนนะครับผม แล้วก็ แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี แล้วก็ถ่านนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สายไฟนะครับ เอาไว้เป็นสายเช็คนะครับ ทำคร่าวๆก่อนครับผม ครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ อันนี้ผมได้ต่อมาแล้วนะครับ ครับ แอล อี ดี นะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดเรียงนะครับว่า ให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ อันว่าเสร็จนะครับ ต่อไฟเข้านะครับ นี่เป็นสายเช็คนะครับ ขั้วลบนะครับ เข้าขา E นะครับ E ฝั่งนี้นะครับ ขั้วบวกเข้าตรงนี้นะครับ ตรงหลอด แอล อี ดี นะครับผม เสร็จนะครับ เอาไว้เช็คนะครับผม เช็คสายไฟขาดนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เพื่อนไหมครับ อ่า ครับ มาลองดูนะครับ เราทำเสร็จแล้วนะครับ มาลองดูว่ามันสามารถวัดอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นสายชาร์จโทรศัพท์นะ อ่า ลองดู นี่นะครับ วัดได้หมดนะครับ ว่าสายขาดไม่ขาดนะครับ ว่าสายมันขาดตรงไหนอย่างเงี้ยครับ เราจะได้รู้ว่าตรงไหนมันขาดนะครับ เป็นอุปกรณ์เช็คที่ทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟนะครับ วัดได้หมดนะครับผม ถ้ามีไฟมันก็สว่างนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Big Diy Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ